แค้น กูจะรอมึง นู่นแผ่นดิน ชัยปราการ
เจ้าชีบานักรบแห่งดงกะเหลี่ยงถูกลูบคมโดยขุนขวานมังสินทู
เจ็บอกเจ็บใจ เอ่ยไอ้มังสินทู มันคิดมายามลูก
เล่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 
กูชีบาง
เล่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 
คืนนี้ยามสองเอ่ยห้องสีอุสากูจะไปพบหน้า
เล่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 
ยามราตรี
เล่เล่
มึงจะเอาไงเนี่ย
เล่เล่เล่
เราทั้งสามคน
เออ
เข้าสู่ราชวังกูจะนำพระสอเส้นนี้ไปคืนต่อศรีอุสาถึงแม้ว่ากูจะตายกูไม่เสียดายชีวิต
เอาสิชีบา มึงไปไหนกูไปด้วยเพื่อน
วันนี้นักรบแห่งดงกะเหลี่ยงขอบุกเข้าแผ่นดินชัยประการ เพียวศรีก็ด้วยความเป็นห่วงมะการ จึงออกติดตามมะการผู้เป็นลูก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับและเป็นเวลาเดียวที่เพียวศรีได้มาเจอกับ องค์หญิงศรีอุษา
หม่อมฉันถวายบังคมเบคะ ตั้งแต่เช้าหม่อมฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย หม่อมฉันขอเศษสตางค์สัก5 บาท10 บาทแต่เบคะ
แม่นาจ๊ะหญิงเนี่ย จะเช็ดก็ตั้งแต่เช้าแล้วทำไมแม่นาเพิ่งมาป่านนี้นะจ๊ะ
แม่นาเพิ่งจะเดินทางมา วิ่งก็วิ่งไม่ไหวเจ้าค่ะ
น่าสงสารเหลือเกิน หญิงเนี่ย เงินที่นำมาจากท้องพระคลังก็หมดลงแล้วด้วยแต่แม่นาเนี่ยคงรุ่นราวคราวเดียวกับแม่ของหญิง
ใช่จ้ะ
ช่างน่าสงสารเหลือเกินเอาอย่างนี้แล้วกันนะหญิงเนี่ยมีของขวัญที่จะมอบให้กับแม่นาแม่นารับไว้แล้วเลิกขอทานนะจ๊ะ นี่คือธรรมรงค์วงทองหญิงมอบให้จ้ะ
ว่าหญิงไหมคะมันมากเกินไปหม่อมฉันรับไปได้หรอไหมคะ
รับไว้เถอะนะ
ว่าหญิงเอาคืนเถอะไหมคะ
หญิงอยากให้จ้ะ
มาอีกแล้วครับมังสินทู
ขอบพระทัยมากไหมคะ
ศรีอุสา
เจ้าพี่ยังไม่กลับวังอีกเหรอเพคะ
เมื่อสักครู่นี้ สร้อยประสอคอเพชร น้องก็มอบให้กับไอ้ยาจกวุฒิภพขอทาน ครานี้ น้องมีธรรมรงค์วงทอง ต้นตระกูลของสมเด็จพระมารดา สิ่งนี้มันสำคัญที่สุด น้องก็มอบให้กับมัน สืบต่อไปแต่ภายภาคหน้า ถ้าพบยาจกว่าที่พกขอทานผู้ชาย น้อง จะมีมอบกายมอบใจให้กับมันเลย
เสด็จพี่โธ่
สิ้นคำพูดของผู้เป็นพี่สร้างความเสียใจให้กับศรีอุสาผู้เป็นน้อง
มันน้อยไปด้วยซ้ำ
สบประมาทแม้กระทั่งพูดกับน้อง
เสร็จพี่เพคะ เสร็จพี่จะดูถูกหญิงมากเกินไปแล้วนะเพคะ หญิงไม่นึกเลย ว่าคำพวกนี้ มันจะออกมาจากปากของพระเจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ ทำไมเหรอ เพียงแค่หญิงสงสารพวกเขา หญิงมอบธรรมรงค์วงทอง เสร็จพี่หญิงต้องดูถูกหญิงขนาดนี้ เสร็จพี่ไม่แปลกใจหรอเพคะ ที่หญิงหมั่นทำบุญทุกๆที ก็เป็นเพราะเสร็จพี่แล้วก็เสร็จพ่อ ฆ่าแต่คนยังไงล่ะเพคะ หญิงไม่นึกเลย ว่าเสร็จพี่จะโหดเหี้ยม ใจดำไร้ความเมตตาเช่นนี้ ไม่เป็นไรหรอกเพคะ วันนี้เสร็จพี่ดูถูกหญิงหญิงไม่ว่าอะไร แต่นับต่อแต่นี้ไม่ว่าหญิงจะทำอะไรเสร็จพี่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก
อีแก กูไม่อยากจะมองหน้ามึงให้เสียสายตาของกูหรอก ธรรมดงน้องสาวของกู กูขอคืน
พระองค์เพคะ หม่อมฉันให้ไม่ได้ นอกจากฟ้าหญิงมาทวงคืนเองเพคะ
กูบอกกูขอคืน
หม่อมฉันให้ไม่ได้เพคะ
กูขอคืน
หม่อมฉันไม่ให้เพคะ
เอามา
สายตาของเพียวสีมองเห็นองค์พระราชบุตรมังสินทู ละไม้คล้ายกับเตโมยินผู้เป็นผัวระหว่างลูกกับแม่
ว่าดวงพระเน
แต่เขาไม่รู้จักกันนะครับ
ตร นิ่งแน่ ใช้ จับอยู่แต่ผ้าพัก ว่าเด็กน้อยช่างน่ารัก ดูช่างสำรวยสวยสิ้น พระพิราชผาดโพด มองประดุจดวงจันทร์ อีกพระโขนง กองกัน ไม่ผิดกับคัน สอนศิลป์เมื่อมองเห็นเด็กช่างมีเสน่ห์ไม่ผิดพี่แต่ โมยิน ฉันแปลกใจนะ เหมือนลูกของเรา ที่เกิดมาจากพี่แตโมยินหรือว่าลูกของเรายังมีชีวิตอยู่
ช้าอีแก่ยาจกอีวะนิพกทุกคนละเพื่อ
หม่อมฉันให้ไม่ได้เพคะพระองค์
มาสร้างบาป บากบัน เล่นเอากูนั้นบ้าบิน โธ่อีแกเช็ดแก มึงไม่ใช่แม่ไม่มอง มาทำตัว มัวมอง
พระองค์ท่าน
ไม่อยากจะมองคอหมิ่น
อย่าทำอะไรฉันเลย
กูจะเหยียบอก ขวานพาควักใจ ให้กามันกิน
พระองค์ได้โปรดหม่อมฉันรู้แล้วความเดียวกับแม่พระองค์ก็ว่าได้ หม่อมฉันแก่แล้วเป็นแค่หญิงขอทาน
แต่มึงไม่ใช่แม่ของกูเพราะฉะนั้นแล้วมึงไม่ให้ธรรมรงค์วงทองนั้น
มาการลูก
กูก็จะเอาชีวิตมึง
มาการ
องค์พระราชบุตรมังสินทู
ช่วยแม่ด้วย พระองค์ช่วยด้วยมาการ
หยิบขวานคู่ใจหมายจะเอาชีวิต
ช่วยแม่ด้วย
เพียวสี
ช่วยด้วยมาการ ช่วยแม่ด้วยลูก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชม
มาการช่วยแม่ด้วย มาการ มาการช่วยแม่ด้วยพระองค์ได้โปรดอ้าว
เหรอ
มังสินธร สั่งสอนด้วยคมขวาน
คนดูที่มา พวกแกทั้งหลาย อย่าช่วยเหลืออีแกคนนี้นะ ปล่อยให้เป็นเหยื่อแรงกลาง แต่ถ้าหากว่าใครช่วยเหลือ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ตายอยู่ตรงนี้แหละ ทุย
และเป็นเวลาเดียวที่มการเดินผ่านมาทางนี้
เมื่อ เย็นยาม สนธยา มาการต้องมา ยืนคิด เพราะผมมันขาด ญาติมิตร โอ้ ชีวิต เรานี้ เห็นคนนอน แน่นิ่ง คงเป็นหญิง ชรา หรือจะถูก ใครฆ่า ให้เธอนั้นมาก เป็นผี เอาศพมาทิ้ง กลางทาง หรือถูกอำพราง คดี
ด้วยความสงสัย
นาครับ
มการ
นา นา นาเป็นอะไรหรือเปล่า นา
ผิวสีรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง
แม่ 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 เดี๋ยวแม่
ยังหวาดกลัวองค์มังสินทูขุนขวานแห่งชัยประการ
แม่ แม่ ผมมาการเองแม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชม
แม่
คมเฉือนคม
แม่ เลือด
มาการ
เลือด
หนูไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
มาการไม่เป็นอะไรใช่ไหม
แม่ ไม่เป็นอะไร
โอ้ย แม่ปวดหัวเหลือเกิน
เลือด
มาการ แม่ไม่เป็นอะไรมากแล้วลูก
แม่
เลือดมันไหลหน่อยเดียว
แม่
กลับบ้านไปลูกบ้านกลับบ้านลูก
เดี๋ยวก่อนแม่ แม่ ผมอยากจะรู้ใครทำร้ายแม่ ให้แม่ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
มาการ
แม่บอกมาเถอะ
ถ้าแม่บอกไปแล้วหนูสัญญาก่อนนะลูกนะ ต้องกลับบ้านไปกับแม่ สัญญาก่อนสิลูกแล้วแม่จะบอกให้หนูรู้
ครับแม่
คนที่มาทำแม่มา มันคือราชบุตรมังสินโทฟันหน้าแม่มาลูก
มึงเป็นทู
ไปลูกกลับบ้านลูก
กล้า
มาการ
กูจะไปฆ่ามึง
มาการมาการหยุดนะลูก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ เราจะขอย้อนกล่าวมาถึงภายในแผ่นดินชัยปราการย้อนกล่าวมาถึงองค์พระราชบุตรมังสินทู
ขัดใจเป็นยิ่งนัก ตั้งแต่เดินทางไปกับน้องสาวศรีอุสา เจอขอทานทั้งสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็มอบสร้อยพระซอง กลุ่มที่สองก็มอบแหวนทองลมวงทองไป ดีนะ ที่เราได้สั่งสอนมันเอาไว้
และเป็นเวลาเดียวที่ชีบา
จะไม่มีใครกล้าอีก
บุกเข้ามาภายใน เมืองชัยปราการ เพื่อต้องการที่จะเอาพระสอคอเพชรมาคืนให้กับองค์หญิงศรีอุสา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมไปเรื่อยจากในท้องเรื่องคมเฉือนคม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่พ้นสายตาขององค์พระราชบุตรมังสินทู
เงาปริศนาเงานี้ ถ้าหากว่าเราเดาไม่ผิด คงต้องเป็นไอชีบาเป็นแน่ ตามไปดูจะดีกว่า ว่ามันกำลังจะไปไหน
เราจะขอ ย้อนกล่าวมาถึง น้องนัทพระหลาย รับบทบาทเป็น ลาบินอลองขยี บัดเดี๋ยวนี้ หมายจะบรรทม เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ
รวยมากมีหัวทองหัว
องค์รามินอลองขยี พระเองผู้มี อำนาจ พระคอยส ง ชี้ขาด มีความสามารถหาเอาหาน มีความสามารถหาเอาหาน ทุกคนสยบ พระผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเมืองชัยประการ
บัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินชัยประการ
ง่วงเหลือเกิน นอนซะหน่อย
ยามที่พระองค์ท่านหมายจะบรรทมอยู่นั้นและเป็นเวลาเดียวที่เจ้าชีบา แฝงกายมากับในความมืด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ พร้อมไปด้วยองค์พระราชบุตรมังสินทู ขุนขวานแห่งแผ่นดินชัยประการ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่พ้นสายตาของรามินอลองคยี
ยังไม่ทันได้หลับตา มีบุรุษ ปริศนาทั้งสองคนนั้น มุ่งนะไปที่ตำหนักของศรีอุสาลูกของเรา อาวุธครบมือ เห็นท่าทางแล้วจะดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจข้ารามินอารมณ์ขยีจะตามไปดู ว่าชายปริศนาสองคนนั้นต้องการสิ่งใดกัน
บุคคลที่แฝงกายมากับในความมืดก็คงไม่ใช่คนดี เราจะขอย้อนกล่าวมาถึงองค์หญิงศรีอุสาอยู่ในตำหนักส่วนพระองค์เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมไปเรื่อยๆครับ
บัดเวลานี้ หญิงเองไม่ค่อยสบายใจเลย เสร็จพี่ก็เป็นคนแบบนั้น ไม่นึกเลย ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ชีบากับแม่นางหญิงรู้สึกเป็นห่วงเหลือเกินแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ณสถานที่แห่งนี้ คงจะเป็นห้องพักของศรีอุสา จะจู่โจมเข้าไปดูเลยดีกว่า
เจ้าชีบา เปิดบานประตูเดินเข้าไปในตำหนักขององค์หญิงศรีอุสาสร้างความตกใจ
ฟ้าหญิง
ชีบา
ให้กับองค์หญิงศรีอุสา
นี่เธอไม่ได้ตาบอดเหรอ
อันที่จริงแล้ว ข้าชีบา ไม่ได้เป็นคนที่ตาบอด แต่ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ข้าจำเป็นที่ต้องโกหก ว่าข้านั้นเป็นคนพิการ เพราะว่าข้า ต้องการอยากจะมาอยู่ใกล้ชิด และชมบุญบารมีของฟ้าหญิงศรีอุสา
ชีบาเธอรู้หรือเปล่าการในครั้งนี้ ที่เธอเข้ามาในห้องของหญิง มันอันตรายมากเลยนะ โทษฐานถึงประหารชีวิต
ถ้าหากว่าข้ากลัวตาย ข้าคงจะไม่มาที่นี่เป็นแน่ สิ่งที่ข้ามาในวันนี้สิ่งสำคัญ นั่นก็คือพระสอเส้นนี้ ข้าจะนำมาคืน
ชีบา จริงๆแล้วหญิงไม่อยากได้สร้อยคืนหรอกนะหญิงน่ะเป็นห่วงชีวิตของเธอมากกว่าเธอรีบกลับไปเถอะนะ
ความรักและภักดีที่ข้านั้นมีให้ จงได้รับเอาไว้เถิดฟ้าหญิง
ไอ้ชี้มา
เจ้าพี่
พระองค์
กูว่าแล้ว ว่าคนเยี่ยงมึงไม่ได้ตาบอดจริง สิวสาหลบไป
เจ้าพี่
บัดเวลานี้
ใจเย็นก่อนเพคะ
มึงย่างก้าวมาในแผ่นดินของกู วันนี้เลย ไม่มึงก็กู
อย่านะเพคะ
ก็ตายกันไปข้างหนึ่ง
ชีบา
เชิญเข้ามาเลย
เจ้าหนีไป
ชีบา
ชีบาหนีไป
ยอม
เจ้าพี่
แม้กระทั่งสละชีวิตของตนเอง
อย่านะเพคะ เขาสู้เจ้าพี่ไม่ได้หรอก
บุกเข้ามาเพียงคนเดียว
ชีบา
เข้ามาภายในแผ่นดิน
มึง
ไม่
ไทยประกาศ
ตายไอ้ชี้มา
เจ้าพี่อย่า
ช้าก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่พ้นสายตาของ
เสด็จพ่อ
พระบิดา
รามินอลองขยี
มันเกิดเรื่องอันใดขึ้นมังสินทู เจ้าถึงกับต้องลงมือลงไม้ คิดจะเอาชีวิตของบุรุษผู้นี้ไหนบอกพระบิดามา
ขอเดชะสมเด็จพระบิดา ไอ้บุรุษผู้นี้ มันแอบลักลอบเข้ามาในห้องส่วนตัวของน้องหญิงสิวสาพุทธเจ้าค่ะ
จริงอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วพุทธเจ้าค่ะ
บังอาจจริงนักตำหนักส่วนพระองค์ของศรีอุสา เจ้ายังกล้า ที่จะลักลอบเข้ามา เจ้าคงจะดื้อไม่ใช่น้อย แม้กระทั่งตัวข้าเจ้ายังมิกราบบังคมทูล ใส่หัวเยอะไปหน่อยแม่ความคิดเยอะไปหน่อย
ข้านึกแปลกใจเหลือเกิน
ว่ามา
ขุนขวางมาแล้วสิงทู ขุนขวานมาสิงทู
ทำไม
ยังต่างนำ10 นิ้ว ทำความเคารพกับชายสองหัวผู้นี้
ข้ามีมงกุฎเยอะ
ข้าก็อยากจะทราบเหมือนกัน ว่าท่านคือใคร
ถ้าเจ้าอยากจะรู้ว่าข้าคือใคร ข้าคือผู้นำหน้าแผ่นดินนี้ให้นามว่ารามินอลงขยี
รามินนรงค์ขยี
ใช่ ช้าก่อน
หยุด มึงจะไปไหน
เดี๋ยว ข้าแปลกใจยิ่งนัก เมื่อยามได้เจ้านั้น รู้จักข้าว่าชื่อรามินอลองขยี เจ้ามีท่าทีที่หวาดกลัว หมายจะวิ่งหนีหลบด้วยข้าพเจ้า ทำไมกันเล่าเหตุผลคนใด เจ้าถึงมีท่าทีพิรุธเช่นนี้ตอบ
ก่อนที่ข้าชีบา จะเดินทางเข้าสู่วังหลวง พ่อของข้าได้สั่งไว้นักสั่งไว้นา ว่าถ้าหากว่าเจอคนที่ชื่อองค์กษัตริย์ รามินนรงค์ขยี ให้ข้านั้นหลีกหนีให้พ้น
นี่ฉัน
เมื่อวันนี้ที่ข้าเจอ ข้าจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง
โอ้ นั้นเฉลยว่า พ่อของเจ้านี้ จะต้องรู้จักข้าพเจ้ารามินอรองขยีเป็นอย่างดี
ข้าคิดว่าพ่อของข้าต้องรู้จักท่าน เพราะว่าพ่อของข้าเคยรับใช้ราชการ เป็นทหารอยู่ในแผ่นดิน
นี่พ่อเจ้าเคยเป็นทหารรับใช้แผ่นดินของข้าพเจ้าใช้ประการ ข้าอยากรู้ เสียแล้วเชียว ว่าพ่อของเจ้านั้น มีชื่ออันใดกัน
พ่อของข้า ให้นามว่า เตโมยิน
เตโมยิน
รู้ความจริงว่าเป็นสายเลือดของเตโมยินศัตรูเก่าของรามินนรงคยีเขาจะทำอย่างไรติดตามชมต่อครับ
เตโมยินนี่เอง ข้าพอรู้ละ เตโมยินมันเป็นทหารเก่าของข้า มันถึงสั่งสอนให้เจ้านั้น ได้หวาดกลัวคนอย่างข้า เพราะมันคงรู้ดีว่าข้ารามินอลองขยีนั้น มีนิสัย เป็นเช่นไร เอาเถิด เมื่อวันนี้มึงเข้ามาในผืนแผ่นดินของกู แล้วกล้าที่จะเข้ามาในตำหนักส่วนพระองค์ของศรีอุสา บุตรีของกูแล้วล่ะก็ โทษนี้ กูจะไม่ไปปะละเลย ทหาร นำตัวของไอ้มัง สินทูให้มังสินทูนะไม่ชีบา ไอ้ประหารชีวิตพระองค์
ช้าก่อนเพคะ เสร็จพ่อ หญิงขอเถอะนะเพคะ วันนี้เป็นวันเกิดของหญิง
ใช่
หญิงไม่อยากให้เสร็จพ่อฆ่าใคร เสร็จพ่อให้หญิงได้ไหมเพคะ
ศรีอุสา ถ้าเป็นคำขอจากเจ้า บิดาจะมอบให้กับเจ้าสักครา ถือว่าเป็นของฝัน มอบชีวิตของไอชีบาผู้นี้
ขอพระทัยเพคะ
ให้กับเจ้า บิดา จะไม่ฆ่ามัน แต่มังสินทู
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำบิดาไว้นะลูก ช่วยกรุณาสั่งสอนไอชีบาผู้นี้ เอาแค่เบา ไม่ต้องถึงตาย
รับใส่เกล้า
ไปลูก
ใส่กระหม่อมพระเจ้าค่ะ
บิดางงไปหมดแล้วโอ๊ย
สินทูใช้คมขวานจามไปที่ใบหน้าของเจ้าชีบา
ไอชีบา
โอ้
กูจะรอ จนกว่ามึง จะกลับมาแก้แค้นกู
มังสินทู สินทู ผู้ขนองสุดพยองลำพองตน อวดเก่งคมเหงคน รออีกคนจะกลับมาแผลนี้ที่ตราตรึง กูถูกมึงฟันแสกหน้า รอกูไอ้ชีบา วันข้างหน้าทางประลอง อีมังสินทูกูจะกลับมาแก้แค้นมึง จะเก็บลึกและศึกษาฝึกวิชาให้แคล่วคล่อง วันใดไม่เป็นลองวันนั้นต้องกลับมาถึง ทั่วลาอาณาเขตทุกตารางเมตรที่มีมึงจะยื้อยุดและฉุดดึงตามเอามึงมาล้างอาย
นักรบแห่งดงกะเหรี่ยง
อีกไม่นานกูจะกลับมาแก้แค้นมึง กูขอตัวไปกินน้ำก่อน
เจ้าชีบาถูกลูบคมโดยคมขัวานของมังสินทู
สวัสดีคร บ จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแสดงลิเกนะฮะในช่วงแรกนะครับช่วงนี้พบกับมินิคอนเสิร์ตนะครับจากทีมงานการแสดงของพวกเรานะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณนะครับกำลังใจนะครับถึงนะครับจะมาน้อยนะครับแต่ก็มากไปด้วยน้ำใจที่พระคุณท่านนะครับจะมอบให้กับทีมงานการแสดงของพวกเรานะฮะยังมีเวลาอยู่นะครับก็ ขอนะครับความรักความเมตตาจากทุกท่านเลยนะครับมาชมมาเชียร์กันนะฮะเราทำการแสดงนะครับกันอยู่นะฮะอาทิตย์หนึ่ง5 วัน หยุดวันจันทร์อังคารนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วยกันเชียร์ทีมงานการแสดงของพระเอกฟรีสไตล์ไอซ์อนันต์นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเป็นช่วงมินิคอนเสิร์ตนะครับก็จะมีพวงมาลัยนะครับไปจัดจำหน่ายนะครับ ก็ขอความรักความเมตตานะครับจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบผลงานเพลงอะไรนะครับอยากจะฟังผลงานเพลงอะไรนะครับขอขึ้นมาได้เลยเราจะร้องได้เราก็จะร้องให้ฟังนะครับรวมถึงหัวหน้าผู้นำทีมงานของเรานะครับอยากจะให้หัวหน้าของเรานะฮะขับขานผลงานเพลงอะไรนะครับก็ขอขึ้นมาได้เลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยว จะขอเวลานะครับสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อจัดแจงด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ ท่านที่มาเพิ่งมาถึงนะครับก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันได้นะครับเก้าอี้นะครับเราไม่ได้ เก็บแม้แต่สักบาทเดียวนะครับแต่ว่านะครับพวงมาลัยเรามีจัดจำหน่ายพวงเล็ก20 บาทพวงใหญ่50 บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับขอความรักความเมตตานะครับที่มอบให้กับเราก่อนอื่นนะครับ ที่ลืมกันเสียไม่ได้เลยก็คือพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสที่เมตตาให้เรานั้นมาปักหลักทำการแสดงนะครับณ ภายในวัดของพระคุณท่านนะครับแล้วก็ไม่เก็บค่าที่นะครับแต่ว่านะครับแล้วแต่เราจะถวายให้กับเขานะฮะช่วงนี้ครับรับฟังจากศิลปินฝ่ายนางเป็นฝ่ายแรกฮะคุณน้อยน้อยหน่อยจ้ะ
ฟังหนูเป็นคนแรกกันแล้วกันนะคะ กับสวัสดีพี่ๆพี่หมวยพี่อะไรทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วจะสาวงามสองยาไปลองตาบัวไปฟ้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้า มีพ่อของพี่ บนหา เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้า จะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่ามัวคอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน พี่แหม่มขอบคุณนะคะ มาปุ๊บก็ซื้อให้น้องปั๊บเลยนะคะขอบคุณนะคะยัง รอมาลัยน้ำใจจากทุกท่าน